มาปะกั๋นแหมแล้วครับ เวลาไปกิ๋นหมูกระทะตี้ร้านของเขามีซีฟู๊ดเนี่ยครับ คุณผู้ชมชอบกิ๋นอะหยังตี้สุดครับ สำหรับผมนี่ ชอบกิ๋นไข่แมงดาทะเลครับผม เอาไปต้ม เอาไปลวกนะครับเนาะ เริ่มก๋องไข่มันสุกมานี่นะครับ เหมาะขนาดเลย ดู กิ๋นต๋อนฮ้อนๆ นะครับ มันตึงควันออกงุนๆๆ นะครับ ต๋อนเฮาวะออกมานี่นะครับ ผมก็จะเอาน้ำจิ้มสามรสราดลงไป เอากระเทียมเจียวใส่ไปเหียหน้อยนะครับเนาะ และปกติผมจะใส่พริกเผาด้วยนะครับ แต่วันนี้บ่ได้ตักมาครับ มา ว่าแล้ว จุกั๋นน้ำลายปุ๊แหมแล้ว กุ้ยใส่ปากเลยกะครับ ดู อุ้ย เหมาะใบเหมาะบอด เน็ตแต๊ๆ ครับ อ้อ แหมสูนตี้ผมจั้งกิ๋นนะ ผมจะเอาไข่แดงของไข่ไก่เนี่ยนะครับ มาตอกใส่ ปะตะ ลำอย่าบอกใผเลย นี่ครับ ใผมักอะหยังตี้ร้านหมูกระทะ คอมเมนต์มาบอกกั๋นจิมเน่อ